สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ คือเรื่องละเมิด
ค่ะ เรื่องการกระทำที่ไปทำให้คนอื่นเสียหาย ซึ่งตามกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ย ครอบคลุมเยอะมาก
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเป็นพิเศษเลย คือดูจากแนวคำพิพากษาศาลฎีกา หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าฎีกา ที่น่าสนใจหลาย ๆ เรื่องเลย
ดีเลยค่ะ เพราะการดูแนวฎีกาเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยว่าศาลท่านนำหลักกฎหมายอย่างมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ที่ว่า เรื่องจงใจประมาทเลินเล่อทำให้เสียหายเนี่ยไปปรับใช้กับข้อเท็จจริงจริง ๆ ยังไงบ้าง
มีตั้งแต่เรื่องการรักษาพยาบาล ความรับผิดชอบของนิติบุคคลคอนโด ไปจนถึงหน่วยงานรัฐเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ครอบคลุมหลายมุมเลย
งั้นเป้าหมายเราวันนี้ชัดเจน คือจะมาไล่เรียงดูฎีกาสำคัญสำคัญที่เรามีข้อมูลมาเนี่ย เล่าข้อเท็จจริง หลักกฎหมายแบบเข้าใจง่าย ๆ แล้วก็เน้นเลขฎีกาให้ชัดเจนกันไปเลย
โอเคค่ะ พร้อมเลยค่ะ
เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ เรื่องความยินยอมเนี่ย ปกติเราคิดว่าถ้าเรายอมแล้ว คนทำก็ไม่น่าจะผิดฐานละเมิด แต่ในทางปฏิบัติโดยเฉพาะเรื่องการแพทย์ มันเป็นแบบนั้นเสมอไปไหมครับ
อ่า เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มันมีรายละเอียดซับซ้อนอยู่เหมือนกัน ลองดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ ฎีกาที่ เก้าศูนย์สี่สองห้าหกศูนย์
ครับผม เก้าศูนย์สี่สองห้าหกศูนย์
ค่ะ เคสนี้เป็นเรื่องที่คุณหมอตรวจครรภ์ให้คุณแม่ท่านหนึ่ง คือโจทก์ที่หนึ่งอะค่ะ แต่ตรวจแล้วไม่พบว่าทารกในครรภ์ซึ่งเป็นโจทก์ที่สองเนี่ยมีความพิการ
อ้าว แล้วจริง ๆ พิการเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอคลอดออกมาปรากฏว่าน้องพิการ ประเด็นคือคุณหมอไม่ได้แจ้งข้อมูลเรื่องความเสี่ยง หรือความเป็นไปได้เรื่องความพิการให้คุณแม่ทราบเลย
อ๋อ ไม่ได้ให้ข้อมูล
ค่ะศาลฎีกาก็มองว่าการที่คุณหมอไม่แจ้งข้อมูลที่ควรจะแจ้งเนี่ย ถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อ
อืม
ก็เลยเป็นการละเมิดต่อคุณแม่ คือโจทก์ที่หนึ่งเพราะทำให้เขาขาดข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจเรื่องการตั้งครรภ์ต่อ
ครับ แต่ว่าแล้วตัวเด็กที่พิการล่ะครับ หมอต้องรับผิดส่วนนี้ไหม
จุดนี้ศาลมองต่างออกไปค่ะศาลเห็นว่าความพิการของเด็กเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการกระทำของคุณหมอ คือหมอตรวจแล้วแต่ไม่เจอเองตามมาตรฐานตอนนั้น
อ๋อ คือความพิการมันมีอยู่แล้วไม่ใช่หมอทำพิการ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นหมอเลยไม่ต้องรับผิดต่อตัวเด็กคือโจทก์ที่สอง และคุณแม่เองก็เรียกค่าเสียหายจากตัวความพิการไม่ได้ เพราะหมอไม่ใช่ต้นเหตุโดยตรง
เข้าใจแล้วครับ คือหมอประมาทเรื่องไม่แจ้งข้อมูล ก็รับผิดต่อแม่ไป แต่เรื่องความพิการของลูกหมอไม่ได้ทำก็ไม่ต้องรับผิดส่วนนั้น แล้วถ้ากลับกันล่ะครับ ถ้าหมอให้ข้อมูลครบถ้วนเลยบอกหมดทุกอย่างแล้ว
อ่า ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะคล้ายๆกับฎีกาที่ ห้าศูนย์ศูนย์เก้าสองห้าหกสอง ค่ะ
ครับ ห้าศูนย์ศูนย์เก้าสองห้าหกสอง
ค่ะ เคสนี้คุณหมอซึ่งเป็นจำเลยที่สองเนี่ยได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางเลือกรักษาเนื้องอกในมดลูก ให้คนไข้คือโจทก์ทราบอย่างครบถ้วนเลยนะ ตามมาตรฐานวิชาชีพแล้ว
ครับผม
คนไข้ก็ได้รับข้อมูลทั้งหมดแล้วตัดสินใจเลือกเอง ยินยอมเองว่าจะผ่าตัดมดลูกออก
แบบนี้หมอก็ไม่ผิดสิครับ
ข้อมูลเพียงพอแล้วเนี่ย การกระทำของหมอตามความยินยอมนั้น ก็ไม่ถือเป็นการละเมิดตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ
คำว่า informed consent นี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ได้ข้อมูลครบแล้วค่อยตัดสินใจ แต่มีอีกคำถามครับ สมมุติว่ายินยอมแล้วนะ ได้รับข้อมูลแล้ว แต่ปรากฏว่าตอนรักษาจริงเนี่ยเอ่อการรักษาดันต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพ แบบนี้ความยินยอมจะช่วยหมอได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยค่ะ คำถามนี้ตรงเป๊ะกับฎีกาที่ หกศูนย์เก้าสองห้าห้าสอง เลยค่ะ
อ๋อ หกศูนย์เก้าสองห้าห้าสอง
ค่ะศาลฎีกาวางหลักไว้ชัดเจนมาก ว่าถึงแม้คนไข้คือโจทก์จะยินยอมให้หมอคือจำเลยที่ สาม รักษาก็ตาม แต่ถ้าการรักษาที่ทำไปเนี่ยมันไม่เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพแพทย์
ครับ
แล้วความประมาทเลินเล่อที่ต่ำกว่ามาตรฐานนั่นแหละ เป็นเหตุโดยตรงให้คนไข้เสียหายทางร่างกาย ความยินยอมที่ให้ไว้ก่อนหน้านะคะ ไม่สามารถเอามาอ้างเพื่อปัดความรับผิดได้เลย
โห ชัดเจนมาก
ค่ะ หมอก็ยังต้องรับผิดชอบฐานละเมิดตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ อยู่ดี พูดง่ายๆ คือ ยินยอมให้รักษา ไม่ได้แปลว่ายินยอมให้รักษาแบบต่ำกว่ามาตรฐานได้
เข้าใจเลยครับ มาตรฐานวิชาชีพต้องมากก่อนเสมอ ทีนี้ขอเปลี่ยนมุมไปที่เรื่องความยินยอมของเด็กบ้างครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เอ่อละเอียดอ่อนมากๆ อย่างการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย ความยินยอมของเด็กมันจะมีผลอะไรทางกฎหมายไหมครับ
เรื่องนี้กฎหมายให้ความคุ้มครองเด็กเป็นพิเศษเลยค่ะ ดูได้จากฎีกาที่ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองห้าหกศูนย์
ครับ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองห้าหกศูนย์
ค่ะ คดีนี้จำเลยไปกระทำชำเราเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี แล้วก็สู้คดีว่าเด็กยินยอมนะ การกระทำเลยไม่เป็นละเมิด
อือหือแล้วศาลว่าไงครับ
ศาลฎีกาท่านอธิบายชัดเลยค่ะ โดยอ้างถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ที่บอกว่าการกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีเนี่ย ไม่ว่าเด็กจะยอมหรือไม่ยอมก็ตาม ถือเป็นความผิดอาญา
อ๋อ คือในทางอาญาความยินยอมไม่มีผลเลย
ใช่ค่ะ กฎหมายอาญาไม่สนเลยว่าเด็กยอมไหม เพราะต้องการคุ้มครองเด็กเป็นหลัก เด็กวัยนี้ยังแบบว่ายังไม่เข้าใจอะไรดีพอยังไม่มีวุฒิภาวะ
ครับครับ
ศาลก็เลยวินิจฉัยต่อไปว่า ในเมื่อกฎหมายอาญาไม่ให้ค่าความยินยอมของเด็กแล้ว ในทางแพ่งเนี่ย ความยินยอมนั้นก็เอามาใช้อ้างเพื่อปัดความรับผิดฐานละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ ไม่ได้เหมือนกัน
แปลว่ายังไงก็เป็นละเมิด ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ถูกต้องค่ะ จำเลยยังไงก็ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
กฎหมายปกป้องเด็กเข้มแข็งจริง ๆ นะครับ คราวนี้มาดูสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกหน่อยครับ คือบางทีเนี่ยการกระทำแค่อย่างเดียวมันผิดทั้งสัญญา แล้วก็เป็นละเมิดด้วย แบบนี้ศาลท่านมีแนวทางจัดการยังไงครับ
มีหลายเคสเลยค่ะที่เข้าข่ายทั้งสองอย่าง ลองดูฎีกาที่ สามเก้าห้าแแปด สองห้าหกหนึ่ง นะคะ
ครับ สามเก้าห้าแปด สองห้าหกหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องทนายความค่ะ คือจำเลยที่หนึ่งรับจ้างจากลูกความคือโจทก์ให้ไปฟ้องคดีล้มละลาย
ครับ
แต่ปรากฏว่าทนายกลับเพิกเฉยไม่ยอมไปฟ้องให้ตามสัญญา แล้วแย่กว่านั้นคือ ยังไปโกหกลูกความเรื่อยๆว่าเออกำลังทำอยู่ดำเนินการอยู่
อ้าวทำไมทำแบบนั้น
นั่นนะสิคะ ผลคือลูกความก็เข้าใจผิดไปเรื่อยๆ แล้วก็เสียโอกาสที่จะไปบังคับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย ซึ่งมันอาจจะมีกระบวนการพิเศษที่ช่วยเจ้าหนี้ได้ดีกว่า
อืม เสียหายเลย
ใช่ค่ะศาลฎีกาก็มองว่าการกระทำของทนายความเนี่ยนอกจากจะผิดสัญญาจ้างว่าความแล้วนะ การที่จงใจโกหก ให้ข้อมูลเท็จจนลูกความเสียหายเนี่ย มันยังถือเป็นการกระทำโดยจงใจก่อให้เกิดความเสียหายแก่สิทธิ์ของลูกความด้วย ซึ่งก็คือละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ นั่นเอง
อ๋อ คือผิดทั้งสัญญาแล้วก็เป็นละเมิดด้วย เพราะจงใจทำให้เสียหาย
ถูกต้องค่ะ ก็เลยต้องรับผิดทั้งสองทางเลย
แสดงว่าการทำผิดหน้าที่ในสัญญาเนี่ย ถ้ามันจงใจหรือประมาทมากๆ ก็อาจจะเป็นละเมิดได้ด้วย แล้วพวกข้อตกลงยกเว้นความรับผิดล่ะครับ ที่ชอบมีเขียนไว้ในสัญญา อย่างตั๋วรถทัวร์อะไรพวกนี้ มันจะมีผลแค่ไหนถ้าเกิดเรื่องแล้วเราเลือกฟ้องฐานละเมิดแทนฐานผิดสัญญา
อ่า ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ มีฎีกาที่ สามแปดหนึ่งสี่ สองห้าสองห้า พูดถึงเรื่องนี้ไว้
ครับ สามแปดหนึ่งสี่สองห้าสองห้า ฎีกานานแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่หลักการยังใช้อยู่ เคสนี้เป็นเรื่องลูกจ้างบริษัทรถทัวร์ คือจำเลยเนี่ยประมาทเลินเล่อหยิบกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสาร คือโจทก์ให้คนอื่นไปเฉยเลย
อ้าว กระเป๋าหายสิครับ
ใช่ค่ะ กระเป๋าหายผู้โดยสารก็เลยฟ้องบริษัทในฐานะนายจ้าง ให้ร่วมรับผิดในการกระทำละเมิดของลูกจ้าง อันนี้ตามหลักมาตรา สี่สองห้า นะคะ นายจ้างร่วมรับผิดกับลูกจ้าง
ครับ แล้วบริษัทสู้ว่าไงครับ
บริษัทก็สู้โดยอ้างข้อความในตั๋วโดยสารไงคะ ที่มันจะมีเขียนจำกัดความรับผิดไว้อยู่ ว่าถ้าของหายจะรับผิดไม่เกินเท่าไหร่อะไรแบบนั้น
อ๋อ ที่เราเห็นบ่อย
ค่ะ แต่ศาลฎีกาตัดสินว่าถึงแม้ในสัญญาคือตั๋ว จะมีข้อจำกัดความรับผิดอยู่จริง แต่เมื่อผู้โดยสารเขาเลือกฟ้องในมูลละเมิด ซึ่งมันเกิดจากการประมาทของลูกจ้าง
ๆ ครับ
ซึ่งมันเป็นคนละฐานความผิดกับเรื่องสัญญาขนส่งโดยตรง ข้อจำกัดความรับผิดในสัญญาขนส่งเนี่ย ก็เลยเอามาใช้ปัดความรับผิดในมูลละเมิดไม่ได้
โห จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ แปลว่าถึงจะมีเขียนจำกัดความรับผิดในสัญญา แต่ถ้ามันเป็นละเมิดด้วย เราเลือกฟ้องฐานละเมิด ก็อาจจะหลบข้อจำกัดนั้นได้
ก็เป็นไปตามแนวทางนั้นเลยค่ะ เพราะถือเป็นคนละเรื่อง คนละมูลเหตุทางกฎหมาย
สุดยอดเลยครับ แล้วถ้าเป็นกรณีเช่าบ้าน เช่าคอนโด พอหมดสัญญาเช่าแล้ว ผู้เช่าดื้อไม่ยอมย้ายออก แบบนี้ก็ผิดทั้งสัญญาเช่า แล้วก็เป็นละเมิดด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ตรงกับหลักในฎีกาที่ เก้าสอง เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ เลย
ครับ เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์
ค่ะ คือพอสัญญาเช่ามันจบลงแล้วเนี่ย ผู้เช่าก็มีหน้าที่ตามสัญญาที่ต้องคืนทรัพย์สินให้ผู้ให้เช่าใช่ไหมคะ
ครับผม
การที่เขาไม่ยอมคืนยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆ เนี่ย ก็คือการผิดสัญญาเช่า และในขณะเดียวกัน การที่ไปครอบครองที่ของคนอื่นโดยไม่มีสิทธิ์แล้วเนี่ย มันก็เป็นการละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ ด้วยเหมือนกัน
งั้นผู้ให้เช่าก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ทั้งสองทางเลยสิครับ
ใช่ค่ะ มีสิทธิ์ฟ้องได้ทั้งฐานผิดสัญญาและฐานละเมิดเลย แต่
มีข้อสังเกตสำคัญนิดนึงครับ
ครับ คืออะไรครับ
คือศาลฎีกาวางแนวไว้ว่า ถ้าในสัญญาเช่าเนี่ย มันมีการกำหนดเบี้ยปรับเอาไว้ด้วยสำหรับกรณีที่ผู้เช่าไม่ยอมคืนทรัพย์
อ๋อ มีค่าปรับถ้าไม่คืน ค่ะ แล้วถ้าผู้ให้เช่าเขาเลือกใช้สิทธิ์ เรียกเอาเบี้ยปรับตามสัญญาไปแล้ว เขาจะมาเรียกค่าเสียหายฐานละเมิดสำหรับช่วงเวลาเดียวกันซ้ำซ้อนอีกไม่ได้นะคะ
อ๋อ เลือกได้อย่างเดียว
ประมาณนั้นค่ะ คือศาลมองว่าเป็นมูลเหตุความเสียหายเดียวกัน คือการไม่คืนทรัพย์ในช่วงเวลานั้น จะให้รับชดใช้ซ้ำซ้อนสองทางสำหรับเรื่องเดียวกันไม่ได้ กฎหมายป้องกันการได้ประโยชน์เกินควรค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ฟ้องได้สองฐาน แต่เคลมได้ทางเดียว ถ้ามีเบี้ยปรับก็ต้องเลือกเอา เอาละครับ มาถึงอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย คือปกติเราพูดถึงละเมิดจากการกระทำลงมือทำอะไรสักอย่าง แต่การไม่ทำล่ะครับ การงดเว้นหรือละเว้นในสิ่งที่ควรจะทำเนี่ย มันจะเป็นละเมิดได้เมื่อไหร่ครับ เหมือนจะต้องมีหน้าที่อะไรสักอย่างเข้ามาเกี่ยว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจสำคัญอยู่ตรงคำว่าหน้าที่นี่แหละค่ะ การงดเว้นหรือละเว้นเนี่ยจะเป็นละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ ได้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้น มีหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันความเสียหาย แต่กลับนิ่งเฉยไม่ทำจนเกิดความเสียหายขึ้นมา
หน้าที่ตามกฎหมายนี่มาจากไหนได้บ้างครับ
มาจากหลายทางเลยค่ะ อาจจะมาจากตัวบทกฎหมายโดยตรงเลย หรือจากสัญญาที่ทำกันไว้ หรือแม้แต่จากการกระทำก่อนๆของตัวเองที่ไปสร้างความเสี่ยงอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้ ลองดูตัวอย่างหน้าที่ที่มาจากกฎหมายหรือข้อบังคับกันก่อนนะคะ โดยเฉพาะพวกผู้ดูแลทรัพย์ส่วนกลาง หรือผู้ให้บริการ
ครับผม
อย่างฎีกาที่ สี่สี่เก้าสาม สองห้าสี่สาม
สี่ สี่ เก้า สาม สอง ห้า สี่ สาม
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องนิติบุคคลอาคารชุด ที่เขาไม่ได้ดูแลท่อระบายน้ำฝนส่วนกลาง ปล่อยให้อุดตัน พอฝนตกหนักๆ น้ำก็ระบายไม่ทัน เอ่อล้นเข้าห้องชุดของเจ้าของร่วม คือโจทก์ไปทำห้องเขาเสียหาย
อ้าว แบบนี้ใครผิดครับ
ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า นิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยมีหน้าที่ตามพรบอาคารชุด แล้วก็ตามข้อบังคับของนิติเอง ในการดูแลรักษาทรัพย์ส่วนกลาง การที่ปล่อยปละละเลย ไม่ซ่อม ไม่ดูแลท่อระบายน้ำเนี่ย ถือเป็นการงดเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้
งดเว้นหน้าที่
ใช่ค่ะ พอการงดเว้นนั้นเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์นิติบุคคลก็เลยต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายไป
ชัดเจนครับ นิติไอมีหน้าที่ดูแลของส่วนกลาง นั่นผมสงสัยต่อเลยครับ ถ้าเป็นของส่วนตัวของเราล่ะครับ เช่น รถยนต์ที่จอดในลานจอดรถส่วนกลาง หรือของในห้องชุดเราเองถูกขโมยไป แบบนี้นิติไอต้องรับผิดด้วยไหม เพราะมันก็ยังอยู่ในพื้นที่คอนโดเหมือนกัน
อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันเป็นเรื่องขอบเขตของหน้าที่ที่แตกต่างออกไปนิดนึง ศาลเคยตัดสินไว้ในฎีกาที่ สามสองสองศูนย์สองห้าสี่สาม ค่ะ
ครับ สามสองสองศูนย์สองห้าสี่สาม
เคสนี้มีคนร้ายเข้าไปขโมยของในห้องชุดของโจทก์เลยนะคะ
โอ้โหเข้าไปในห้องเลย
ค่ะ ศาลมองว่าหน้าที่หลักของนิติไอตามกฎหมายเนี่ย คือดูแลทรัพย์ส่วนกลางเป็นหลัก มันไม่ได้ขยายครอบคลุมไปถึงการต้องรับผิดชอบทรัพย์สินส่วนตัวที่หายไปข้างในห้องชุดของแต่ละคน
อ้าว แต่โจทก์เขาก็อาจจะอ้างว่ารปภที่นิติไอจ้างมาดูแลไม่ดีหรือเปล่าครับ
โจทก์อ้างแบบนั้นละค่ะ แต่ศาลก็ยังมองว่าหน้าที่ของรปภก็คือดูแลความปลอดภัยของพื้นที่ส่วนกลางเป็นหลัก ไม่ใช่ดูแลของในห้องแต่ละห้อง ซึ่งแนวนี้ก็สอดคล้องกับอีกฎีกาหนึ่งคือฎีกาที่ หนึ่งสองศูนย์เจ็ดสองห้าห้าเจ็ด ค่ะ
ครับ หนึ่งสองศูนย์เจ็ดสองห้าห้าเจ็ด อันนี้เรื่องอะไรครับ
อันเนี้ยเรื่องรถยนต์หายในลานจอดรถของคอนโดค่ะ ศาลก็วินิจฉัยทำนองเดียวกันว่า โดยหลักแล้วนิติบุคคลไม่ต้องรับผิดชอบรถที่หายในลานจอดรถส่วนกลาง เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ชัดๆเลยว่า มีความประมาทเลินเล่อที่เกี่ยวกับหน้าที่ดูแลพื้นที่ส่วนกลางนั้นโดยตรงจริง ๆ เช่น ระบบไม้กั้นเสีย กล้องวงจรปิดไม่ทำงานแบบชัดเจนมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจขอบเขตแล้วครับ คือเน้นที่ตัวทรัพย์ส่วนกลางเป็นหลัก แล้วถ้าเป็นหน้าที่ที่มันเกี่ยวกับความเป็นความตายเลยล่ะครับ อย่างโรงพยาบาลปฏิเสธไม่รับรักษาคนไข้ฉุกเฉิน แบบนี้ถือเป็นงดเว้นหน้าที่ไหมครับ
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมากเลยค่ะ มีฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งสามสามสองสองห้าห้าห้า ค่ะ
ครับ หนึ่งหนึ่งสามสามสองสองห้าห้าห้า
เคสนี้ข้อเท็จจริงคือมีคนเจ็บหนักจากอุบัติเหตุนะคะ มีเลือดออกในสมองเลย แต่ภายนอกอาจจะดูไม่ชัดเจนมาก ถูกพาไปส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
แต่พยาบาลซึ่งเป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลเนี่ยปฏิเสธไม่รับรักษา โดยอ้างว่าคนไข้ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ไม่รู้เป็นใคร ไม่มีประกัน ไม่มีเงิน แล้วก็แนะนำว่าให้พาไปโรงพยาบาลรัฐแทน
แล้วผลเป็นยังไงครับ
สุดท้ายคนไข้เสียชีวิตค่ะ
หูน่าสลดใจมากครับ
ใช่ค่ะศาลฎีกาตัดสินเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมาก ท่านบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยในฐานะที่เป็นสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย เขามีหน้าที่ตามกฎหมายเลยนะคะ คือตามพรบสถานพยาบาลมาตรา สามสิบหก เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่าต้องช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะอันตรายและต้องการการรักษาฉุกเฉิน
อ๋อ กฎหมายบังคับไว้เลย
ใช่ค่ะ เป็นหน้าที่โดยตรง การที่พยาบาลปฏิเสธไม่รับรักษาเนี่ย ก็เลยถือเป็นการงดเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายโดยตรงเลย ซึ่งเป็นเหตุให้คนไข้ไม่ได้รับรักษาทันเวลาจนเสียชีวิต
แบบนี้โรงพยาบาลก็ต้องรับผิดสิครับ
ถูกต้องค่ะ โรงพยาบาลในฐานะนายจ้างก็ต้องร่วมรับผิดในการกระทำละเมิด โดยการงดเว้นของลูกจ้างตามมาตรา สี่สองห้า ค่ะ
ฟังแล้วชัดเจนเลยครับว่าหน้าที่ช่วยชีวิตในภาวะฉุกเฉินเนี่ยสำคัญจริง ๆ แล้วพวกสาธารณูปโภคอื่นๆล่ะครับ อย่างสะพาน ถนน ที่หน่วยงานรัฐดูแลอยู่ ถ้ามันชำรุดแล้วเกิดอุบัติเหตุ แนวทางคล้ายๆ กันไหมครับ
มีฎีกาเก่าที่น่าสนใจค่ะ แต่ในข้อมูลไม่ได้บอกเลขปีไว้นะคะ แต่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบหก
ครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเป็นเรื่องสะพานของเทศบาลค่ะ มันชำรุดราวสะพานบางส่วนมันหักหายเป็นเป็นช่องโหว่ แล้วมีเด็กคนหนึ่งไปเดินเล่นบนสะพาน เอาหลังถูถูราวไปเรื่อยๆ พอถึงตรงช่องโหว่ก็เสียหลักพลัดตกลงไปในน้ำข้างล่างเสียชีวิต
โห แล้วศาลว่าไงครับ
ศาลก็มองว่าเทศบาลเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้ว ที่จะต้องดูแลรักษาสะพานให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง แข็งแรงปลอดภัยกับคนที่ใช้สัญจร
ครับ
การที่ปล่อยให้สะพานชำรุดจนเป็นอันตรายแบบนั้น ก็ถือเป็นการงดเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
ถึงแม้เด็กอาจจะประมาทเองด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะศาลมองว่าถึงเด็กอาจจะมีส่วนประมาทอยู่บ้างที่ไปเล่นแบบนั้น แต่ความประมาทของเด็กก็ไม่ได้ลบล้างความผิดของเทศบาลที่ละเลยหน้าที่ไปทั้งหมด เพียงแต่อาจจะนำไปพิจารณาลดหย่อนค่าสินไหมทดแทนได้ ตามหลักมาตรา สี่สี่สอง ประกอบมาตรา สองสองสาม เรื่องความเสียหายเกิดเพราะความผิดของผู้เสียหายประกอบด้วย
หน่วยงานรัฐก็มีหน้าที่ดูแลสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ แล้วถ้าเป็นอีกกรณีล่ะครับ ตำรวจยึดของกลางมาในคดี เช่น ยึดรถมา แล้วดูแลไม่ดีทำให้รถเสียหาย แบบนี้ใครต้องรับผิดครับ
มีฎีกาที่ ห้าห้าหนึ่งขีดสองสองห้าหนึ่ง ค่ะ
ห้าห้าหนึ่งขีดสองสองห้าหนึ่ง
เคสนี้เลย ตำรวจยึดรถยนต์มาเป็นของกลาง แต่ดันเอาไปจอดทิ้งไว้กลางแดดกลางฝน ไม่ได้ดูแลอะไรเลย จนรถมันเสื่อมสภาพเสียหายไปหมด
เอาแล้วทำแบบนั้นได้เหรอครับ
ศาลฎีกาบอกว่าไม่ได้ค่ะ ท่านตัดสินว่าพนักงานสอบสวนที่ยึดของกลางมาเนี่ย มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องดูแลรักษาของกลางนั้นด้วยความระมัดระวัง เสมือนเป็นวิญญูชน จะพึงสงวนรักษาทรัพย์สินของตนเอง
วิญญูชน หมายถึงคนปกติทั่วไป
ใช่ค่ะ คือต้องดูแลดีเหมือนเป็นของตัวเอง หรือเหมือนคนปกติทั่วไปที่เขาดูแลของกันนะคะ ซึ่งอาจเทียบเคียงหลักในปพพมาตรา สามสองสาม เรื่องหน้าที่ผู้มีสิทธิ์ยึดหน่วงได้ การที่ปล่อยปละละเลยจนรถเสียหายแบบนี้ ก็ถือเป็นการงดเว้นหน้าที่ดูแลรักษาทรัพย์
อ้างว่าไม่มีที่เก็บ หรือรถราชการคันอื่นก็จอดแบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ศาลบอกว่าอ้างแบบนั้นไม่ได้ เพราะมาตรฐานคือต้องดูแลเยี่ยงวิญญูชน ไม่ใช่ตามมีตามเกิดหรือเทียบกับรถราชการอื่นที่อาจจะไม่ได้ดูแลดีเหมือนกัน
หลักวิญญูชนนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ ขออีกตัวอย่างเรื่องหน้าที่ได้ไหมครับ ถ้าเป็นในโรงเรียนบ้าง
ได้เลยค่ะ มีฎีกาที่ หนึ่งห้าหนึ่ เจ็ดหนึ่งสองห้าห้าหก ค่ะ
ครับ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองห้าห้าหก
เรื่องนี้เกี่ยวกับผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ คือจำเลยเนี่ยไม่ได้กำกับดูแลให้มีการทำตามระเบียบราชการเรื่องการเก็บพัสดุ ซึ่งในที่นี้คือเครื่องตัดหญ้า
ครับ ระเบียบว่าไงครับ
ระเบียบบอกว่าใช้เสร็จต้องเก็บเข้าห้องเก็บของให้เรียบร้อย แต่ผอ.ก็ไม่ได้ไปควบคุมดูแลตรงนี้ ปล่อยปละละเลยจนสุดท้ายเครื่องตัดหญ้ามันหายไป
อ้าว หายเลย
ค่ะศาลก็มองว่าผู้อำนวยการเนี่ยมีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วในการบริหารดูแลให้โรงเรียนเป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบ รวมถึงดูแลทรัพย์สินราชการด้วย การที่ละเลยไม่กำกับดูแลตรงนี้ ก็ถือเป็นการงดเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบ
ก็ต้องร่วมรับผิดชอบค่าเครื่องตัดหญ้าที่หายไป
ถูกต้องค่ะ ต้องร่วมรับผิดในมูลค่าความเสียหายนั้น
โหเราเห็นตัวอย่างเรื่องงดเว้นหน้าที่เยอะมากเลยนะครับ ทั้งนิติ โรงพยาบาล เทศบาล ตำรวจ ผอ.โรงเรียน คือถ้ามีหน้าที่แล้วไม่ทำจนเกิดความเสียหาย ก็เป็นละเมิดได้ทั้งนั้น ทีนี้มาถึงอีกประเด็นที่ผมว่าซับซ้อนเหมือนกันครับ คือถ้าคนที่ไปก่อความเสียหาย เขาเป็นคนที่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี หรือควบคุมตัวเองไม่ได้ เช่นคนที่เอ่อบกพร่องทางสติปัญญา หรือคนวิกลจริต กฎหมายจะมองเรื่องความรับผิดทางละเมิดของเขายังไงครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ มีฎีกาที่ แปดเจ็ดสี่สาม สองห้าสี่สี่ ที่พอจะให้แนวทางได้ค่ะ แม้ว่าคดีนี้จะเน้นไปที่คดีอาญาก็ตาม
ครับ แปดเจ็ดสี่สาม สองห้าสี่สี่
ค่ะ เรื่องคือคนที่กระทำผิดหรือจำเลยเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความพิการทางสมอง หรือที่เราเรียกว่าปัญญาอ่อนนะคะ แล้วเขาไปตัดต้นไม้ของคนอื่น
ครับ
ศาลก็พิจารณาในทางอาญาเป็นหลัก ว่าตอนทำผิดเนี่ยเขาสามารถรู้ผิดชอบหรือบังคับตัวเองได้ไหม ตามหลักปอมาตรา หกสิบห้า แล้วก็มีเจตนากระทำผิดตามมาตรา ห้าสิบเก้า หรือเปล่า
แล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ได้เลยว่าการตัดไม้เนี่ยมันผิดกฎหมาย ไม่รู้สำนึกในการกระทำแล้วก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงที่เป็นองค์ประกอบความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ด้วย
แบบนี้ก็ไม่น่าจะผิดอาญาสิครับ
ใช่ค่ะศาลก็วินิจฉัยว่าจำเลยขาดเจตนาตามมาตรา ห้าสิบเก้า ก็เลยไม่มีความผิดทางอาญาไป
แล้วในทางแพ่งล่ะครับ เกี่ยวกับละเมิดยังไง
คือถึงแม้คำพิพากษานี้จะตัดสินในคดีอาญา แต่มันก็สะท้อนหลักการสำคัญมาถึงทางแพ่งได้ค่ะ ว่าสภาพจิตและความสามารถในการรู้ผิดชอบของผู้กระทำเนี่ย มันสำคัญมากในการพิจารณาความรับผิดฐานละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ ซึ่งมันต้องอาศัยเจตนาหรือประมาทเลินเล่อ
ครับ
ถ้าคนทำเขาขาดความสามารถในการรู้สำนึกผิดชอบไปแล้วเนี่ย มันก็ยากที่จะถือว่าเขามีเจตนาหรือประมาทเลินเล่อได้โดยตรง
หมายความว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ต้องรับผิดฐานละเมิด
มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นค่ะสำหรับตัวผู้กระทำเอง แต่กฎหมายแพ่งก็ไม่ได้ปล่อยไปซะทีเดียว ยังมีบทบัญญัติในมาตรา สี่ ยี่สิบเก้า ที่อาจจะให้บิดามารดาหรือผู้อนุบาลของคนไร้ความสามารถเนี่ยต้องมาร่วมรับผิดด้วย ถ้าพิสูจน์ได้ว่าผู้ดูแลเองก็ได้ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการดูแลคนในปกครองของตนเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือตัวคนทำอาจจะหลุดเพราะไม่มีเจตนา แต่ความรับผิดอาจจะไปตกที่ผู้ดูแลแทน ถ้าดูแลไม่ดีพอ โห วันนี้เราคุยกันละเอียดมาก ไล่มาตั้งแต่
ฎีกา เก้าศูนย์สี่สองสองห้าหกศูนย์ ห้าศูนย์เก้าสองห้าหกสอง หกศูนย์เก้าสองสองห้าห้าสอง เรื่องความยินยอมทางการแพทย์
ใช่ครับ แล้วก็ฎีกา เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองห้าหกศูนย์ เรื่องความยินยอมของเด็กที่ไม่มีผลเลย
ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สัญญาปนกับละเมิด คือฎีกา สามเก้าห้าแปดสองห้าหกหนึ่ง สามแปดหนึ่งสี่สองห้าสองสอง แล้วก็ เก้าสองเก้าหนึ่งสองห้าห้าศูนย์
ครับ แล้วก็กลุ่มใหญ่เลยเรื่องการงดเว้นหน้าที่ มีทั้งฎีกา สี่สี่เก้าสามสองห้าสี่สาม ของนิติ ฎีกา สามสองสองศูนย์สองห้าสี่สาม กับ หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดสองห้าห้าเจ็ด ก็เรื่องคอนโดเหมือนกัน ฎีกา หนึ่งหนึ่งสามสองสองห้าห้าห้า เรื่องโรงพยาบาล ฎีกาเก่าเรื่องสะพานเทศบาล
แล้วก็ฎีกา ห้าหกหนึ่งขีดสองห้าหนึ่งหก เรื่องตำรวจดูแลของกลาง ฎีกา หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองห้าห้าหก เรื่องผอโรงเรียน
ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยฎีกา แปดเจ็ดสี่สามสองห้าสี่สี่ เรื่องผู้บกพร่องทางสติปัญญา ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพรวมอะไรให้เราเห็นบ้างครับ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ สิ่งที่ดิฉันเห็นชัดเจนจากแนวฎีกาทั้งหมดนี้คือความพยายามของศาลฎีกา ในการหาสมดุลนะคะ
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
สมดุลระหว่างสิทธิของแต่ละคนกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่คนหรือองค์กรต่างๆ มีต่อคนอื่นในสังคม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่หมอต่อคนไข้ หน้าที่นิติบุคคลต่อเจ้าของร่วม หน้าที่รัฐต่อประชาชน หรือแม้แต่หน้าที่ดูแลของที่คนอื่นฝากไว้หรือของกลาง
ครับ
ศาลจะพิจารณาถึงมาตรฐานที่ควรจะเป็นในแต่ละสถานการณ์ อย่างมาตรฐานวิชาชีพแพทย์ มาตรฐานการดูแลแบบวิญญูชน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ การมีอยู่ของหน้าที่ที่มันชัดเจน ซึ่งอาจจะมาจากกฎหมายโดยตรง จากสัญญา หรือจากระเบียบต่างๆ ถ้ามีหน้าที่แล้วไม่ทำหรือทำแบบประมาท ต่ำกว่ามาตรฐาน จนคนอื่นเสียหาย ก็ต้องรับผิดไปตามหลักมาตรา สี่สองศูนย์ และมาตราอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่มาเจาะลึกฎีกาเรื่องละเมิดให้ฟังกันแบบละเอียด ได้ทั้งความรู้และมุมมองที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ยินดีค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจและใกล้ตัวพวกเราทุกคนจริง ๆ ค่ะ